สวัสดีนะ
สวัสดีนะ เขินอะ เล่
วันนี้เรามาทำอะไรน่ะ
มารำสวยมาก
เรามาลำ
รำน่ะรู้จักไหมว่ารำน่ะ
ฉันดำมากเลย
ฉันหน้าบานนะ จะพวกเนี่ยหรือยังเนี่ย
เรามาทำอะไรเนี่ย เราอัดคลิปกันทำไม
ฉันบ้า
กลัวชาวโลกไม่รู้
เราไม่มีอะไรทำ เราว่าง
มีเห่าไหมเนี่ย
กลัวชาวโลกไม่รู้
เห่าอ่ะเห็นเห่าใช่ไหม ไหนขี้กากเหรอ
นี่วันนี้เรามาทำอะไรกันน่ะ
บอกไปแล้วไงว่าล
เรามาลำ เรามาลำ
วันอะไร
รำอ่ะวันแม่วันแม่
เราวันแม่
เห็นไหมสีฟ้าน่ะสีฟ้า
สีขวา
พูดไม่ควังเลย
บอกแล้วว่าเราวันแม่ไม่ควร
ดูปากดิ
รักแม่ทำไง
เราไม่ทำปากจู
แต่แม่ทำปากจู เขินนะเว้ย
ลงนี่อายเลย
ถามว่าอายไหม
เออ
ไม่
ฉันว่าฉันไม่อายนะ
อาย อายค่ะ
คืออย่างนี้ก็ไม่น่าจะอายแล้วแหละ ดูคนสิ
คนเยอะ
เฮ้ยผมติดอ่ะ มีผู้วันเกิด
มีอะไรจะบอกเนี่ย วันนี้ฝ้ายขโมยโอนามิแม่มาใส่ด้วย
บ้าอะไรเนี่ย
ฉันฉี่ไม่ได้เลยปวดฉี่
แม่ แม่หาเธอบ้านเลย
แม่บอกว่าฝ้ายฝ้ายเห็นโอนามิแม่ไหม